สบายดี
สบายดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
ครับพ่อใหญ่สำริดรักต่างวัยครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำอีกแล้ว
รอเบิ่งน้ำนะครับ
แม่น
ตอนนี้อยู่บนถนนมิตรภาพ อุดร
แม่น
หนองคายนะครับ
พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำอีกเนาะ
มาเบิ่งว่าหม้องนี้น้ำมันล้นถนนบ่
แต่ว่าฝนบ่ตกแต่ว่ามีน้ำ <laughs> เพิ่นปล่อยน้ำ น้ำเขื่อนว่าซั้นเดะ ฝนบ่ตกสองมื้อแล้ว แต่ว่ามีน้ำอยู่ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งเนาะ
เหลืออยู่
โอ
รถวิ่ง้ได้สองเลน แล้วก็จะมาบีบบีบเข้าอีก
อืม
เหลือเลนเดียว
โอ้ เบิ่งรถพ่วง <laughs> เบิ่งทางหน้ารถพ่วง น้ำล้นถนน
ถนนสายอุดรหนองคายนะครับเป็นแถวหมู่บ้านศรีธานี แถวแถวกม.เก้าที่เข้ามาตลาดอ่าแม่
แม่ยุพิน
ยุพินเนี่ยนะครับแถวตลาดแม่ยุพิน
อืม
ขังอยู่นะครับ
อืม แถวนี้มันต่ำเนาะ
อ่า บางคนก็มันมันก็แล่นได้อยู่หรอกแต่ว่ามันจะสาดอ่าน้ำใส่หมู่ติเพิ่นจังค่อยมากักบ่ให้แล่นอืมอันนี้เป็นหน้าตลาด
แม่น หมดแล้ว อืม
เอาหม้องนี้คือต้องไหลแห้งๆ
อืม เข้าปั๊มน้ำมันหมดแล้วบ่ ยังบ่ถึงเนาะ
บ่เข้าปั๊มน้ำมันเขาเฮ็ดสูง
แม่น
เบิดแล้วมั้งนี่
เบิดแล้ว เอ้า
เขาจะไปเข้าทางอ่า
ทางหน้ามีหยัง การก่อสร้างบ่
อ๋อทางหน้ากั้นไว้น้ำขึ้นอีกบ่นี่อ่ะแล่นจับเลนนี่ก่อน
อืม อืม
กั้นน้ำท่วมเป็นมันมันจะท่วมเป็นระยะบ่เนาะ
อืม
ตอนนี้งานก่อสร้างว่าซั่นเดะ
งานก่อสร้าง
งานก่อสร้าง
อืม
โอ้ทางนี้เขาเทยางเนาะเขาบ่ได้เทคอนกรีตแล่นดีดีแท้ทางยาง
ทางใหม่แล้วบัดนี้
จะแล่นไปฮอดแยกอำเภอบ้านผือ
เพิ่นหาก็เฮ็ดแล้วเดะเนาะนี่เนาะ
แม่นบ่ยังเฮ็ดแล้วยังยังบ่ทันได้ตีเส้นน่ะ
อืม พ่อใหญ่พามาขี่ทางไปลาวอีกแล้ว ดึก ๆ ดัก ๆ อือ
หายากเดะ
มีแต่เส้นนี้แหละเนาะ
นี่
คือกว่าหมู่เนาะ
เป็นเป็นส่ำนี้เขาก็สิแปลงแล้วเดะ
<chuckles> โอ้
โถๆๆก็มีหลุมน้อยหลุมใหญ่คือกันล่ะ
อืม
แต่ก็ยังแล่นไปได้ตลอดอยู่
อืม นี่ข้างหน้านี่หลุมบักหลาย ๆ โอ้ บักใหญ่ ๆ โอ้ บ่เห็นคนซ่อมทางอะ
พู้นเขาเฮ็ดอยู่ทางหน้า
น้ำท่วมนี่ โอ้ เบิ่งทางนี้ บ่เห็นซ้ำ บ่ทัน
เบิ่งหม้องที่เรามาซื้อปลามื้อวานนี้ครับ
แม่น เพิ่นก็ยังอันนั้น มาตึกสะดุ้งอยู่เนาะ
มาตึกสะดุ้งคือเก่า
อืม
ยังหลายคือเก่า
หลายคือเก่า
แต่มื้อนี้คงจะบ่จอด
บ่จอด
หรือว่าจะลงหน่อยหนึ่งบ่
บ่จอดเนาะ
นั่นเด้น้ำลงบ่มื้อนี้น้ำลงแหน่แล้วครับ
เออ
น้ำลงแหน่แล้วน้ำลงแหน่แล้วโอ
คนบ่ค่อยหลายหรอก
้ คนบ่ค่อยหลายน้ำน้ำลงครับมื้อนี้
เพิ่นน่าจะบ่ปล่อยแล้วติ
โอ้นี่หม้องเรามาซื้อปลามื้อวาน
เออ แม่นเมื่อวานเราซื้อปลาอยู่นี่แหละ
อ่ะน้ำส่ำเก่าหั้นล่ะ
เหมือนเดิม
ส่ำมื้อวานเนี่ยอ่ะไม่จอดทางก็น้ำทางเพิ่นก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนคือเก่า
อืม อันนี้ก็ท่วมคือเก่า
เพิ่นเบิ่งอ่าท่วมไร่ท่วมนา
เด้ โอ้ อันนี้
ตายเบิดแล้วข้าวอยู่หม้องนี้บ่ได้กินดอก
บ่มีข้าวอันนี้
บ่เพราะว่ามันท่วมขังมาตลอด
อืม
ขังหลายก็คือข้าวก็บ่สามารถที่จะ
มันเหมือน เหมือนกับสวนผักบุ้งนะ <chuckles>
อ่ามัน
เห็นมีแต่ผักบุ้งเนาะ
ผักบุ้งมันยังไคเดะผักบุ้งมันบ่ตายง่าย
แม่น ผักบุ้งบ่ตาย เบิ่งทางหน้า ทางหน้ายังมีอีกอยู่น้ำท่วมเนาะ
มีไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปที่บ้านทุ่งแห่แล้วก็บ้านหมูม่น
แม่น อืม
สองจุดใหญ่ๆที่มันท่วมอันนี้ห้วยน้ำห้วยหลวงก็บ่ท่วม
อืม น้ำก็ส่ำเก่า อืม แต่ว่าน้ำขึ้นหรือว่าน้ำคือเก่า เหมือนน้ำ น้ำลงเนาะ
น้ำลงแล้ว
เออ
มื้อเช้ามื้อเช้ายังท่วมอยู่เดะเขาเจ้ามาไล่
น้ำลงแล้ว
คือมันท่วมหลายกว่าเก่า คือมอไซค์มันไป ไปบ่ได้เลย
อืม ตอนนี้น้ำลด
ตอนนี้น้ำน้ำมันลด น้ำลดเยอะแล้ว
แม่น น้ำลดเยอะ
น้ำลงแล้วครับ
แม่น พาพี่น้องมา อั่น เบิ่ง อั่น น้ำท่วม ว่าน้ำขึ้นหรือน้ำลงเนาะ
มาสำรวจเบิ่งน้ำท่วมนะครับ ว่ามื้อวานกับมื้อนี้
แม่น
อ่า มื้อใดมันหลายกว่ากัน ตอนนี้ลดนะครับ น้ำน้ำมันเริ่มลดแล้ว
นี่อัน อันนั้นรถหยัง
อันนั้นรถของเทศบาลรถไฟฟ้าบ่
อืม เพิ่น
อันนี้เขาเจ้าเอาเรือท้องแบนไป มาเอาแก่เรือท้องแบนมา
โอ
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือประชาชน
้ อืม
อ่ะ เป็นระยะคน
น้ำลดแล้ว
แต่ว่าข้าวน้ำซ้ำปลาแถวนี้บ่ได้คือสิบ่ได้เกี่ยวดอก
มันบ่ได้กินเนาะ
ทางหน้า ทางหน้าก็เป็นบ้านหมู่ม่อน
ทางหน้าก็ยังมีอีกว่าน้ำ
เข้าไปเบิ่ง เข้าไปเล่นในบ้านแวงบ่
<chuckles>
ฮะ
ไปก็ไปตั่ว บ้านแวง
เข้าไปเล่นในบ้านแวงแล้วก็พู้นเลยไปบ้านบ่อน้อยบ่ โอ้หม้องนี้เลิกเดะนี่หม้องนี้เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่ม
อือ ลึก เบิ่งทางหน้ารถ <coughs> อ้อ ร้าน อั่น ซอย ซอย ซอยจุ๊ โอ้ น้ำแรงอยู่เนาะ
ยัง
โอ้ โอ้
ขี่รถสวนกัน
อืม
โอ้ น้ำ น้ำมันครึ่งล้ออยู่ น้ำยังครึ่งครึ่งล้อ เปิดหน้าต่างฟังเสียงน้ำข้างนอก
เออ
หมู่ม่วนนี่ท่วมยาวเลยล่ะ
อันนี้ แม่น บ้าน คนที่บ้านต่ำต่ำแล้วก็น้ำเข้าเนาะ คนที่บ้านสูงก็น้ำบ่เข้า อืม อืม เด็กน้อย โอ้ ร้านขายกับข้าว
ต่อไปร้านซ่อมมอไซค์ก็ได้ได้ซ่อมดี
อืม
โอ้ สาดจวดจวดเลย
อืม อันนี้ท่วมยาวแล้วเนาะมื้อนี้ แต่บ่อนนี้บ่ น้ำบ่เลิกปานใด
น้ำน้ำมันบ่ค่อยคักปานใด
อืม
ก็มีหม้องหนึ่งที่ อ่า หน้า หน้า อั่น ชลประทาน
เออ
หน้าชลประทานจะสูง อันนี้แถวช่วงแยกอ่าหน้าวัด
โอ้ คันนี้บ่
โอ้มานี่
โอ้ เหยียบใส่อย่างเดียวเลยเนาะ แรง ๆ เลย เท่คัก
มันก็แล่นเร็วไปได้อยู่มันสาดใส่ผู้อื่น
อืม ร้านแถวนี้เพิ่นปิดเบิด
อ้าวปิดเลย
น้ำท่วมบ่ได้ขาย
ร้านค้าปิดเลยวัดก็เข้าบ่ได้พุ่นน่ะอ่าท่วมไร่นา
แม่น โอ้ ทางนี้ เพิ่นเอาอันนั้นปิดเลย
อ่าอ่าเพิ่นเอาอ่าขอบเขตของเส้นทาง
แม่น
เราเข้าไปเบิ่งบ่บ้านแวง
อืม
<coughs> เข้าไปบ้านแวงพู้นออกไปทางพู้นเนาะ
อ้อ
ลองดูนะครับพู้นทางหน้านี่กรมชลประทานนี่ก็ท่วม
อืม
<coughs> แถวนี้
ท่วม
อันนี้เขาเจ้าออกมาได้ก็
อ้อให้เลาไปก่อน
เขาเจ้าออกมาได้ก็โอ้ก็ท่วมเหมือนกัน
ท่วมเหมือนกัน
ก็ออกมาได้เราก็เข้าได้เหมือนกันนะเนาะ
แม่น
นี่นะครับผม
นี่บ้านแวง
อ่าอันนี้เป็นบ้านหมูม่อนโอ้โหจะเป็นจุดที่ว่าคนก็บ่ใครมาถ่ายคลิปปานใด
อืม แม่น บ่มีไผถ่ายดอก มีแต่เรานี่แหละ <laughs> โอ้ เบิ่งรถคันทางหน้าแหน่เนาะพี่น้อง มาน่ะ
มาบักอย่างแรงเลย
เออ เพราะว่ามันมาผู้เดียวเดะ <laughs> บ่มีรถแล่นสวน โอ้
โอ้โฮท่วมโรงเรียนนี่ท่วมปอดเลย
โอ้ โอ้ มอเตอร์ไซค์สูง ๆ อืม
เราจะเข้าไปเบิ่งจักหน่อยกันนะครับ
แม่น
ถ้าไม่ไหวเราก็กลับออกมา
เพิ่นยังมาได้ เราก็ไปได้อยู่ติ
ก็ได้ได้
เออ มื้อวานเราบ่ได้เข้ามาเนาะเส้นนี้เนาะ
บ่บ่ได้เข้ามา
พอดีมา ได้มาล้างล้อรถ ใต้ท้องรถ <laughs>
โอ้ฟอร์ดยกสูงคันนี้คักเลยนี่
แม่น โอ้ มอเตอร์ไซค์นี่
ส่วนมากคนจะไปถ่ายทอดหรือว่าไปอั่นไปถ่ายสถาเหตุการณ์สถานการณ์อยู่ที่ทางเส้นใหญ่เนาะเส้นหลักเนาะ
แม่น โอ้ ยาวเลยบ่นี่
ยาวเลย
แถวนี้ บางบ่อนก็เห็นเพิ่นลงเฟซดินเจือนดินนั่นดินขาดเนาะ <coughs>
อันนี้รถใหญ่ แต่ว่าใครอยู่มันอ่า ขอบเขตของเส้นทาง
อืม
ขอบเขตโอ้เขาเจ้าตึกสะดุ้ง
อืมเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งอยู่พี
โอ้โห
อืม
สะดุ้งน้อยนะครับ
เออ
เออ ก็มีหน่อยๆนะครับ
แม่น
ใกล้จะวิทย์แล้วเด้
วิดน้ำท่วมแล้ว
คนบ่ใครตึกสะดุ้งแล้วเนาะเอิ้นบ่ใครถูก
แม่น
อะถูกช่วงเช้าๆบ่ นี่เด้ชุดหนึ่งทางหน้านี่เขาเจ้าตึกสะดุ้ง
เออ อืม
เอายกเบิ่งๆๆจะได้บ่
อืม
อ๋อก็พอได้เก็บ
พอได้เก็บ เก็บเทื่อละสองสามตัวไป หมดแล้ว
เบิดแล้วนอนละ แล้วเราไปบ่ทันได้ฮอดห้วย
นี่เบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งโอ้ เราบ่กล้าไปดอก
ว้า ว
เบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้งอันนี้ครับบ้านหนองบ่อ
แม่น
น้ำมันลงแล้วเด้
แม่นน้ำมันลงแล้ว
น้ำมันจะลงอันนี้เอ่อเป็นถนนบ้านหนองบ่อนะครับ
แม่นท่วมคือกันเนาะ
ท่วมคือกันไหลผ่านถนนคือกัน
อืม อืม
รถมอไซค์มาแล้วก็ ขี่เบาๆให้เขา โอ้ น้ำท่วม ไร่นา ประชาชน
มันทางพี โอ้รถคันใหญ่ๆก็
เดี๋ยวให้ให้ให้เขาเจ้ามาก่อน
รถคันใหญ่ๆก็ยังมาได้
มาได้
มีคนหา
โอ้น้ำลวงห้วยนะครับน้ำลวงห้วยลวงหอง
ตึกสะดุ้ง อืม
บ้านหนองบ่อ เพิ่นมาตึกสะดุ้งทำมาหากิน
แม่น
หลายนะครับ
อืมรถยังมาได้ เราก็ไปได้อยู่ที่สะพานคอขาดนั่นก็ได้ <chuckles> เนาะ บ่แม่นเพิ่นมาซ่อมแล้วบ่ บ่เห็นเอา
โอ้ยจาง
บ่เห็นอันนั้นอันนั้นแล้วเดะ
มันบ่ทันฮอดเด้ แม่นหม้องเรามาอั่นยืนถ่ายบ่นี่
แม่น แม่นล่ะตั่ว
แม่นบ่
เออสะเพาะสะพานคอขาดอยู่แถวๆนี้
อ๋อ
แม่นล่ะตั่ว อ้าวเพิ่นซ่อมแล้วเดะ
บ่แม่นบ่แม่นมันมันมันบ่แม่น
ฮะ
มันคนละหม้อง
คนละหม้องติ
โอ้แม่นแม่นเฮามายืนถ่ายอยู่หม้องนี้ล่ะ
แม่นล่ะตั่ว เออ
โอ้พุ่นสะพานคอขาดอยู่พุ่นบ่ฮึอ่ะ
บ่แม่นอยู่นี่หวะสะพานคอขาดน่ะ
แม่นแม่นอ่ะ
อืม
เอาลงไปถ่ายข้างล่างเบิ่งแล้วครับ
พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำอีกแล้ว
พาพี่น้องมาเบิ่งนี่เด้เอ้ยเขาเจ้าเขียนคอสะพานชำรุดรถบรรทุกข้ามผ่านรถเล็กโปรดใช้ความระมัดระวัง
แม่น อืม แม่น
เมื่อเมื่อนั้นชำรุดเมื่อนี้ซ่อมเรียบร้อย
แม่น
มาเบิ่งน้ำท่วมนะครับ ตรงที่เขาเคยมาถ่ายเหรอเครื่องเครือหนึ่งเนาะ
แม่นว่าสะพานชำรุดอือ
อยู่อยู่อยู่ตรงอ่า
คอขาด
อ่าตรงอ่าเส้นทางบ้านบ่อน้อยเนาะ
แม่น
กาท่วมบ่หลายคือจังบ้านหมูมนนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลจากที่สูงลงไปที่ต่ำที่ต่ำก็รับไปเรื่อยๆเนาะบ้านหมูม่นก็เริ่มจะลงแล้วเบื้องด้านหลังเฮานะครับน้ำน้ำท่วมเมื่อวานเขาเจ้ามาตึกสะดุ้งอยู่แถวนี้
แม่น แม่น อ้าวบ่ แม่น มอเตอร์ไซค์คือ
ตอนนี้ไม่มีวี่แววของการเป็นถนนเลย
อืม บ้านของเพิ่นก็ออกบ่ได้เข้าบ่ได้เนาะ
กาเข้าได้ออกได้ก็ลุยลุยไปธรรมดา
ลุยน้ำ อืม มอเตอร์ไซค์เป็นหยังน้อบัดนี้
มา
อือ
โอ้มาใส่ไตน้ำบ่ มาใส่ไตน้ำนะครับน้ำท่วม
มอเตอร์ไซค์ใต้น้ำ
ทางพุทธนะครับ เบิ่งดูน้ำน้ำไหลแห้งๆนะครับคนรถวิ่งมาด้านโน้นก็น้ำท่วมเอาอันนี้เพิ่นเพิ่นห้ามเขาเพิ่นเอาเอาลวดน้ำ
เนี่ย แม่น
ลวดน้ำมาวางไว้เพิ่นเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งน้ำไหลโอ้ว่านะ
เพิ่นบ่ให้เข้านี่
อันตรายเนาะเพราะว่าเข้าไปในอาจจะมีน้ำอาจจะพัดพัดลงมานี่ได้นะครับอ่ะเห็นตาไปเบิ่งงานข้ามไปเบิ่งเข้าเจ้าตึกสะดุ้ง
แม่น เบิ่งเขาตึกสะดุ้ง
นี่นี่นี่ไปหายายนี่มองนี่ข้อสะพานมันชำรุดเข้าเจ้าซ่อมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเบิ่งยายตึกสะดุ้งโอ้ทั้งพุ่นเป็นยังไงเนาะเนี่ย
<chuckles>
ได้บ่นี่อ๋อได้สองตัว
มันได้ปลาตัวใหญ่อยู่เดะ
อ่ะมาเบิ่ง <laughs> เบิ่งยายสิยกให้เบิ่งเอาลองเบิ่ง
บ่ค่อยมาล่ะบ่ อืม บ่ถูก
บ่ได้
อ๋อ
โอ้เบิ่งน้ำน้ำไหลน้ำไหลออกจากอ่ะที่ออกจากถนนไหลผ่านเบิ่งพูนทั้งพุ่นเพิ่นก็ยกเอาปึ๊บปึ๊บ พอได้ ทั้งคุณพอได้เก็บทีละตัวสองตัว เบิ่ง <laughs> เบิ่งย้ายจักเทื่อกัน
อืม
อ๋อตั้งแต่เช้าบ่บ่บดจักเทื่อมีแต่แดดนี่
โอ้ปลาโดด
โอ้ปลาเต้นออก
อ้าว
อึบอึบส่งคือสิได้เด้นี่ตานี่ อ้าวได้ปลาขี้เดือดไอ้ปลาคาบของตัวเดียว
ทั้งพุ่นได้เดะ
ปูนเข้าเจ้าก็ตึกสะดุ้งแน่เนาะ อ้าวเอิบ อืม
อืม
บ่ถึกเนาะ บ่ถึกบ่ถึก ได้ปลาคาบของตัวเดียว เหมือนทางพุ่นนะครับเบิ่งเบิ่งมวลน้ำที่มันไหลไปที่ปลาบักพร้าวที่เขาเคยมาไทยนะครับ
อยู่ใน
ขาวเลยปลา
อยู่ทางในก็มีบักหลายคนตึกสะดุ้ง
หลายคนอยู่แต่ว่า <laughs> คือสิบ่ลงไปหรอก
อา <clears throat>
พูนนะครับเป็นสายเห็นบ่ เป็นเป็นสายไปทั้งพุ่นนะครับอ่าตึกสะดุ้งเอ้าเบิ่งใหญ่บาดนี้มันต้องได้อ๋อ เอ๊บ โอ้ปลากระเดือดโอ้ปลาคาบของสามตัวงวดนี่
อืม
<laughs> เอาเบิ่งเบิ่งทั้งพุ่น ได้ป่ะเนี่ย
ได้ทั้ง
โอ้ได้อยู่ในหมองหันได้ได้มีแต่ปลาขาว
โอ้ได้ปลาตัวใหญ่
เออหมองหันนั้นมีปลาขาวหมองนี้ของยายคือมีแต่ปลาอันคาบของ <laughs> เบิ่งภาพเบิ่งน้ำครับ เบิ่งน้ำไหล น้ำไหลออกจากสะพานมึงดู โอ้โห โอ้ขั้นนั้นสาดน้ำจวดจวดมา ดันสาดน้ำสาดน้ำจวดจวดมาเลย ครับ น้ำมันไหลเอ่อ ไหลแห้งครับกิลีนะครับ อ้าวยายนี่ได้ปลา คาบของอีกตัวหนึ่ง โอ้เป็นสายเลย ทางคุณนะครับ สองฝากฟังอ่ะเบิ่งย่ายจักบังหนึ่งก่อน ตานี้ได้บ่เนี่ยมิน เอาเอาเอา
บ่ได้
ได้ตัวเดียวบ่เก็บซ้ำ <laughs> อ่ามาหาเบิ่งน้ำท่วมนะครับ
แม่น
เมืองนี้เฮาเฮาคงก็คงจะปิดคลิปอยู่ที่อ่าสะพานบ้านบ่อน้อยนะครับ
แม่น
สะพานบ้านบ่อน้อยนะครับ อ่า น้ำมึงน้ำไหลเชี่ยวมากๆนะครับเสียงน้ำ
น้ำไหลแห้ง
เสียงธรรมชาติแล้วก็มี
คนมาตึกสะดุ้ง
อ่าเขาเจ้ามาตึกสะดุ้งมาตึกอย่างอยู่แถวนะหลายนะครับ มาทำมาหากิน
แม่น
ก็บ่ใครถือกปานใดดอกเนาะครับ บ่ใครถือกปานใด
อืม
อ่ะ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวถ้าน้ำ
แม่น
ถ้าน้ำมันบ่ลดยังไดก็มื้ออื่นก็จังค่อยสิมา หาขี่รถเลาะเบิงพาพี่น้องมา อ่า อ่ามาประเมินเหตุการณ์นะครับ มาติดตามเหตุการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้นะครับ ช่วงน้ำท่วมเฮาเอาน้ำท่วมซะก่อนนะครับ มาสู่พี่น้องเบิง
แม่น
ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเฮาและของมินตาที่
แม่น
ปีนี้ได้
แม่น
มาดู น้ำท่วมเอาโทรศัพท์ลูกค้ากับโทรเขาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม
แม่น เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่ไปแล้ว
สวัสดีครับ
สบายดี